เมื่อเอ่ย เมื่อนั้น พระสุธน เอ่ยปรีเปรมเอ่ยเกษมสาร เข้ามา กราบก้ม บังคมคัน สององค์ ทรงทัน ธิบดี
เมื่อเอ่ย เมื่อนั้น องค์ท้าวทุมราช เรื่องสี เห็นบุรุษ แรกรุ่น สุนทรี เข้ามา อัญชลี ภูวนาย นี่หรือพระสุธน ยุพราช ช่างองอาจงามสง่า จะหาไหน ที่เคยกริ้วก็ระงับ เอ่ยดับไป สนทนา ปราศัย ด้วยไมตรี
พ่อคนนี้นะหรือ ที่ชื่อว่าสุทน
พะยะค่ะ ข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกปลื้มปิติเหลือเกิน ที่ได้มีโอกาสมาเฝ้าใต้ฝ่าพระบาท
อุ๊ยอุ๊ย พูดจาก็ช่างอ่อนหวานไพเราะ ผิวพรรณหรือก็อร่องช่อง หน้าตาก็งดงาม กระจุ๋มกระจิ๋มอุ๊ยน่ารัก
พระน้องนาง
เพคะ
อย่าแสดงออกให้มันมากมายนะ
เยอะไปเหรอเพคะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเจ้าน่ะเห่อลูกเขย นี่แน่พ่อสุทน ที่เธออุตส่าห์เดินทางดั้นด้นมาถึงเมืองเรานี่น่ะ เธอมีความประสงค์อย่างไรหรือ
พระอาชญามิพ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้ารักมโนรา เสมอด้วยดวงชีวิต จึงได้พยายาม เดินทางตามมา ด้วยความลำบากยากเข็ญ แม้จะต้องตาย ก็ขอให้ได้มาเห็นหน้าภริยาที่รักสักนิด ก็เพียงพอแก่ความพยายามแล้วพะยะค่ะ
ก็ในเมื่อเธอรักมโนราถึงเพียงนี้ ก็แล้วทำไมเล่า จึงปล่อยให้เขาจับตัวเอาไปบูชายัน <laughs> นี่ดีนะ ที่ลูกของเรานั้นฉลาด จึงได้ขอปีกขอหาง หนีเอาตัวรอดมาถึงที่นี่ได้ หาไม่แล้ว ก็คงจะเป็นเถ้าถ่านในกองเพลิง หรือว่า มันจะมีคนอุบายลึกลับซับซ้อนซ่อนอยู่ระกมังพระสุทน
โปรดเอ่ย โปรดเกต บารมี ปกเกล้า เกสี ข้าขอถวายสัตย์ จะว่าที่ มิได้มี ยอกย้อนเอ่ยสอนโกน
ตัวข้าเอง ต้องอุบาย ให้ไปทับ แต่พอกลับ ก็ทราบอนุสน ว่ายอดรักมโนรา ณฤมล จรดลหนีการบูชายัน หัวอกข้าแทบแยก แตกสลาย ปิ่มจะวายชีพมวย ด้วยโศกสัน รีบเดินทางตามมา ในอารัน มิได้หวั่นพรั่นภัย กลัววายปราณ จนลุถึงไกรลาศ บุรีศรี กำลังกอบพิธี สงสนาน ข้าจึงเอา ธรรมรงค์ วงตระการ อธิษฐาน ใส่หม้อ วารีมา
พอพระน้องมโนรัง เอ่ยทรงวารี เวนก็สวมดัชนีเอ่ยดังปรารถนา จึงได้พบ ศพอารมณ์ สมอุราจงทราบใต้ บาทาเอ่ยฝ่าธุลี
เมื่อเอ่ย นั้นเอ่ย
องค์ท้าวเอ๋ยทุมราชเอ๋ยเรื่องส
สดับีเรื่องที่ทั่วเนื้อมวลคดี
ผู้มีจึงตรัสตอบไป
เห็นหทัยเธอแล้ว พ่อสุทน
มีกมลรักธิดาข้าเพียงใน
แต่ใครลองให้แท้แน่แก่ใจ
ว่ายังจำชายาได้ ไม่คลางแคล
จงพินิจพิสดู
ง
ม ธิดา
มโน ราคนไหนบอกให้แจ
ถ้าเลือกถูกสามวัย
้ง
ไม่ระแวง
เราจะแต่งพิธีการงานวิ วา
แล้วตรัสสั่งเจ็ดธิดา ผู้ยาใจ
ให้ออกไปยืนเคียงรายเรียงหน้า
ทั้งเจ็ดนางบังคมคานเนอวันธนา
ออกมาตามพระราชโองค์การทั้งเจ็ดนางบังคมคันวันธนาเอ่ยออกมาตามพระราชโองค์การ
เมื่อเอ่ย เมื่อ นั้น พระสุธน ตั้งจิต เอิงเอิงเอิงเอยอธิษฐาน เอย ขอกุศล สร้างไว้ เอิงเอิงเอยในเพลงการ จงบันดาล เลือกได้ มโน รา
ว่าพลางทางพินิจเอ่ยพิสดู ในหมู่พระบุตรีเสน่หาในหมู่พระบุตรีเสน่หาในหมู่พระบุตรีเสน่หา สังเกตทุกสิ่งสรร ด้วยปัญญา เลือกหายอดพระทู คู่หาไทยเลือกหายอดพระทูคู่หาไทยเลือกหายอดพระทู คู่หาไทย
เหลือเพ็ญธรรมรงเอ๋ยวงน้อยสวมก้อยนางหนึ่งเอ๋ยจึงจำได้ เอ๋ยว่าก่อนนงรามสามวัยเอ๋ยพาไปเฝ้าองค์เอ๋ยพระภูธร